มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า หนูกับสามีอยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้ว สามีแอบไปคบผู้หญิงใหม่ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็รู้ด้วยว่าสามีหนูมีภรรยามีลูกแล้ว หนูจะทำอย่างไรดีคะ คุณโยม ประการแรกเลยคือว่า ให้เราถามใจของเราเองก่อนว่า เราจะเอาอย่างไร มีทางเลือกกี่ช่องทาง เช่นว่า 1 ถ้าคุยกันแล้วเขาเลิกได้โอเคเรื่องก็จบเราให้อภัยเพื่อลูก อันที่สองถ้าเขาเลิกไม่ได้เนี่ย เราจะยอมรับสภาพอย่างนั้น หรือว่าเราจะขอแยกทาง ทำใจไม่ได้ที่จะอยู่ด้วยกันแต่เรารับผิดชอบตัวเองได้ดูแลลูกได้ ภาวะเศรษฐกิจเราเองเรารับผิดชอบได้ พอชัดเจนอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็คุยกับเขา ว่า เขาเลิกได้ไหม พูดคุยกันให้ชัดเจนเลยเนี่ย บางทีผู้ชายบางทีมีเผลอไผลมีอะไรอย่างนี้ไปมีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่า เราเองไปคุยด้วยอาการที่นิ่งๆในใจเรานิ่งแล้วมีการตัดสินใจทิศทางที่ชัดเจนเด็ดขาดไม่ใช่ตีโพยตีพายอาละวาดเอะอะมะเทิงไปเนี่ยคำพูดเราจะมีน้ำหนักและเขาจะเกรงใจ เสร็จแล้วเนี่ยคุณโยมต้องดูแลตัวเองให้ดีนะฝากไว้2ข้อคือ 1 พยายามให้พึ่งตัวเองทางเศรษฐกิจได้ ถ้าเราเองมีรายได้ของเราเองเราเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยเราจะมีความมั่นใจและความเกรงใจของคู่ชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อันที่สองคือว่าให้ดูแลเนื้อตัวตัวเองให้ดีบางคนคิดว่ามีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วปล่อยละให้อ้วนเพลไปไม่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ดูแลทุกอย่างก็แบบเพลไปอย่างนั้นนี่นะความสะอาดความเรียบร้อยก็ไม่ได้ดูเท่าที่ควรอันนี้ถือว่าพลาด ต้องดูแลตัวเองให้ดีให้สุขภาพเราดีร่างกายแข็งแรงกระฉับกระเฉงมีการออกกำลังกายมั่งเข้าฟิตเนสบ้างเนี่ยแล้วแต่ ถ้าอย่างนี้แล้วเราเองก็เกิดความเชื่อมั่นแล้วทำให้เป็นที่เกรงใจของคู่ชีวิตด้วย เจริญพร